เจ้าสบายดีท่านผู้ชมพบกับข้าพเจ้าเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้ข้าพเจ้าสิพา บรรดาท่านหรือว่าเพื่อนๆมาท่องเที่ยวท่องเที่ยวอยู่ที่ถ้ำเนาะถ้ำเป็นเป็นถ้ำน้ำลอดถ้ำห้วยกูด เป็นสถานที่แห่งหนึ่งเนาะอยู่ในเมืองผาอุดมเป็น แหล่งท่องเที่ยวที่ว่าเพิ่นกำลัง บูรณะกำลังสร้างสาขึ้นใหม่เนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิจอดรถปะไปนี่แล้วเฮาสิย่างเข้าไป ประมาณห้าสิบ เมตรเนาะ เพราะว่าทางมันลำบากเนาะตอนที่บ่าวไทดำขี่เข้ามามัน จับสองจับสองเบื้องเนาะ จับเข้ารถสองเบื้องจับเบื้องเดียวบ่ได้เพราะว่ามันเป็นทางลำบากยันจะล้มเฮาก็เลยว่า บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งทางเข้าแต่บ้านมาเนาะ โอ้น้ำเย็นขนาดพี่น้อง อันนี้จะเป็นทางขึ้นเนาะ อากาศเย็นสบาย เพราะว่ามันเป็น แหล่งท่องเที่ยวเป็นเป็นธรรมชาติหลายที่สุดเนาะต้นไม้ใบหญ้าก็ยังบ่หลายพี่น้อง มีต้นไม้เย็นสบายขนาดเนาะ น้ำเย็นขนาดพี่น้อง น้ำเย็นใสขนาดเนาะพี่น้องเนาะ จะได้เย็นบ่อาบน้ำ
เย็น
เย็น ไปยังหันยิงปลา
บ่บ่
บ่ เจ้าท่านผู้ชมและนี่ก็เป็น อ่าทางผู้ท่องเที่ยวเนาะนักท่องเที่ยวเนาะกำลัง กินข้าวกินน้ำเนาะ ผู้ที่เพิ่นได้มาพักผ่อนหย่อนอารมณ์เนาะอยู่ทาง ถ้ำห้วยกูดเฮานี่เนาะพี่น้องเนาะ เจ้าสำหรับท่านผู้ชมท่านใดเนาะที่ว่าอยากมาเที่ยวชมสถานที่แห่งนี้ก็มาได้เนาะเพราะว่าเพิ่นได้เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่เนาะเพิ่นได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และสถานที่ข้าพเจ้ายืนอยู่นี่ก็เป็นบริเวณหน้าถ้ำเนาะพี่น้อง น้ำจะไหลออกมาโอ้เย็นขนาดพี่น้องน้ำมันลอดลอดห้อมผาพี่น้องลอดพื้นมาเลยลอดพื้นของถ้ำเนาะน้ำไหลออกมาโอ้จะเย็นขนาด เดี๋ยวบ่ให้ดำซี่พาบรรดาทานเนาะเข้ามาชมบริเวณหน้าถ้ำแท้ๆเนาะ เบิ่งสุดสุดของบ่ให้ดำนี่ <laughs> แต่บ่แม่นสุดเที่ยว ปานใดเนาะ พอดีว่าออกมาเวียกแล้วก็ได้มาผ่านมาจุดนี้ก็เลยเข้ามาเบิ่งเนาะพาพี่พาน้องมาเบิ่งถ้ำเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งหน้าถ้ำนำกันเนาะพี่น้องเนาะ น้ำใสดีขนาดพี่น้อง กล่องมันจะสั่นๆได้จักหน่อยเนาะเพราะว่าบ่าวไทดำบ่ได้เอาขากล่องมานำมื้อนี้ ตัวนี้สิเป็นทางขึ้นเนาะทางขึ้นไปหาถ้ำ บริเวณด้านทางขึ้น มันเป็นนา มะหินแหลมเนาะพี่น้อง มันเป็นมะหินแหลมเนาะพี่น้อง บ่าวไทดำแนะนำว่าถ้าผู้ใดถ้าท่านใดอยากมา เที่ยวชมหัน แนะนำให้ ใส่เกิบที่ว่าเป็นพื้นแข็งมาเนาะ เจ้าและท่านผู้ชมนี่ก็เป็นบริเวณหน้าถ้ำเนาะที่บ่าวไทดำได้พาบรรดาท่าน ขึ้นมาเป็นระยะหนึ่งเนาะเดี๋ยวนี้เขาก็ ฮอดหน้าถ้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เล็กน้อยเนาะที่ว่าเพิ่นมาเล่นน้ำ จุดนี้เป็นบ่อนที่น้ำลอดพาเนาะพี่น้อง น้ำลอดพื้นของถ้ำ เป็นจุดที่น้ำลอดถ้ำออกมาเนาะพี่น้อง น้ำจะเย็นดีขนาดเบิง เบิงแต่เล็กน้อยนะ ดินมวนขนาดน้ำคือจะเย็นดีเนาะพี่น้องเนาะ เป็นบริเวณหน้าถ้ำเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่าวไทดำสิ ให้เบิ่งแต่ยุ่นทางนอกเนาะ บ่าวไทดำสิบ่เข้าไปเพราะว่าบ่าวไทดำบ่ได้เอาเกิบมาเนาะ บ่าวไทดำ ปลดตีนเปล่ามา เจ้าท่านผู้ชมและจุดที่บ่าวไทดำยืนอยู่นี่ก็เป็นจุดที่สูงที่สุดเนาะสำหรับบริเวณหน้าถ้ำ อากาศเย็นดีขนาด ยังมีต้นไม้ใบหญ้าห่มเย็นสบายอยู่เนาะ โอ้สวยงามหลายพี่น้อง สวยงามหลายบริเวณจุดหน้าถ้ำเนาะ โอ้น้ำลอดพ้นพี่น้อง น้ำลอดจากพื้นถ้ำออกมาหั่นเนาะ เราลองสิไปจับน้ำเบิ่งเนาะตัวนี้น้ำลอด ลอดกล่องกล่องของถ้ำเนาะ น้ำลอดกล่องถ้ำออกมา โอ้เย็นขนาดเลยพี่น้อง มันจะเป็นหูเข้าไปในเนาะแต่ว่าเฮาสิบ่เข้าไปดอกพี่น้อง เฮาบ่ได้เอาไฟมาแดเพราะมันมืด บริเวณที่น้ำลอดออกมาเนาะพี่น้อง โอ้เข้ามาในนี่ได้ยินเสียงเกียร์ฮ้อง เสียงเกียร์เสียงนกเสียงหนูเนาะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดเนาะที่ว่าอยากมาเที่ยวก็มาได้เนาะเพราะว่าเพิ่นได้เปิดเป็น แหล่งท่องเที่ยวแล้วเนาะ งามขนาดเนาะพี่น้อง อยากเข้าเมืองนาอยู่แต่ว่าเข้าเมืองบ่ได้พี่น้องเฮาบ่มีเกิบแล้วก็บ่มีไฟ เพราะมันเป็นมักหินที่แหลม เป็นมักหินที่แหลมแล้วก็คมอีก เฮาย้านปาดตีนเนาะเฮาสิบ่ได้เข้าไปใน